ครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเอาชีวิตรอด Minecraft เวอร์ชัน 1.17 ภายใน Minecraft Bedrock Edition กันนะครับ ซึ่ง Minecraft Bedrock เนี่ยนะครับ มันก็จะมี 1.17 นั่นแหละนะครับ อะไรของผมมันเนี่ยนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลา งั้นเราก็ไปเริ่มเกมกันเลยครับ โอเคครับ อันดับแรกครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ตัดไม้ทุกสิ่งทุกอย่าง เกมเริ่มอยู่ที่ไม้เสมอครับ ตัดไม้ไปก่อน ไม่ต้องคิดอะไรมาก ตัดไม้ไปก่อน โอ้ต้นนี้ เอ้า เจอเปิดมาก็เจอเหล็กแล้วเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าผมเกิดใกล้ป่าไทก้านะ มาเดี๋ยวผมทำพริกไม้ไปก่อนนะครับ ดีนะเราเกิดใกล้ถ้ำเนี่ย ช่วงแรกๆมันต้องยังไม่เกิดหรอกมั้งใช่ไหม โอเคฮะไม่มีอะไร แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8ผมต่อเผาเหล็กนะครับ ขึ้นไปเลยทางขึ้นวันนี้ เดี๋ยวพอมืดเดี๋ยวเราก็จะหนีเข้าถ้ำกันนะครับ โอเคฮะ ขุดเหล็ก ขุดเหล็กไปก่อนเลยครับ ที่นี้นะครับไม่ใช่โลกก๊อปปี้นะครับ พระเจ้ามันมองเห็นไหมวะเนี่ย อุ้ย ร้อนจังเลยโอ้โห น้องออฟสล็อตพร้อมกับไอ้ซอมบี้อีกสองตัวนั้น เราค่อยมากันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราย้ายมาตรงนี้ก่อนดีกว่า Y ที่55เราอยู่ที่ Y 56 objective ทีอะไรล่ะ ถ้าทุกคนได้เห็นจากภายนอกผมขออภัยด้วยนะครับ ทำไมผมไม่บอกไม่กดฐานวันเนี้ย เอ้ย เอาแล้วทำไมผมไม่กด F3 อ่ะ ประเดี๋ยวน้องผมก็จะมานะครับ20บล็อกอะ ต้องการเยอะกว่านี้โอเค ไม่มีอะไรเลย โอ้ย ตัวไป งั้นเราก็จะทำการเผาเหล็กกันก่อนนะครับ เผาเหล็กเสร็จแล้วก็ลงไปข้างล่าง เฮ้ย โอเคครับทุกคนตอนนี้น้องผมก็มาแล้วนะครับ นี่ไงครับน้องผมก็มาแล้วนะครับ เบาเสียง ไอ มาดูผมดีกว่าเบาเสียงหน่อยน้อง เบาเสียงหน่อย พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ เดี๋ยวเถอะแล้วเราจะไปยังไงเดี๋ยว ไปข้างล่างเดี๋ยวว่ารอเลย แมงมุมแมงมุมผมก็ลืมทำดาบซะดังนั้นเลย ทำดาบเหล็กเลยดีกว่านะ ก็ไงล่ะเปิดมาก็เจอเหล็กแล้วนี่น่ะจะมาให้ทำเหล็กได้ไงแล้ว ดูอะไรอะเนาะ
ดูตะเมนแต่ว่ามันพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวนะครับ โอเคครับแล้วผมก็ไปแล้วนะครับแต่ที่รู้ทำไมกิน rotten flesh กิน rotten flesh ไปก่อนนะครับ ถึงมันจะทำให้ท้องเสียก็เถอะครับ
คนถ่ายคลิปแล้วไงเนี่ย
เนี่ยก็ถ่ายอยู่เนี่ยดูเห็นไหม
ไม่เห็น
ทำก็อีก30วิ Copper ฮะ ขอทางไปเถอะนะ แล้วไอ้น้ำนี้ก็ เบาหน่อยเบาหน่อยน้อง สองตัวซ้อนเลยฮะ มันอยากให้ผมกินเนื้อมันเหรอวะ ผมมาสาย Bedrock Edition อยู่แล้วนะครับ ผมเล่น Java Edition นั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในคอมผมเนาะ ขอบคุณนะ ถ้าไม่มีไฟผมไม่เจอเหล็กหรอก ไม่เยอะ ไม่น้อยซะด้วยนะคราวนี้ มาแล้วฮะ กินต่อฮะ กุดทานต่อ บ้านกันเถอะ ลำบากแฮะทีนี้ โอเค เหลือหลักหน่วยแล้ว มืดแล้ว ทุกคนครับผมลืมอะไรอย่างนึงผมลืมล่าสัตว์ครับทุกคน โอ้โห ทำไมคืนนี้มันช่างมหาปอะไรซะเหลือเกิน งั้นเดี๋ยวเรา นะ ทุกคนครับชื่อตอนนี้ตัวกวนมานะครับน้องตัวกวนครับ ซึ่งมันกวนเยอะมากเลยครับ ซึ่งผมต้องเปิดพัดลมนะครับเพราะผมร้อนมาก แล้วผมก็มานั่งหัดคลิปอยู่ใต้ที่นอน ไม่รู้ทำไม โอ้พอมีไก่อยู่นะ โอเคครับแล้วก็ เจออะไรบ้างไหมวะ อู้ sugar cane เยี่ยมฮะ เอ๊ะทำไมไม่มีดาบผมว่ามันแปลกๆนะ ไปลองดูดีกว่า แล้วผมก็ลืมกลับบ้านซะงั้น งั้นเพื่อเป็นการไปเวลา งั้น
ในนี้
เราก็
อันนี้
ข้ามไปตอน
แมนเดวิลหลังอินฟินิตี้
ฉันผมรู้ อย่าดังผมอัดคลิป
นี่
YouTube อยู่เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดินนี้วะ
แอมพเลอร์
โอเคครับผมก็หาเจอแล้วครับ ซึ่งไงครับ ผมว่ายน้ำแม่น้ำมาจะลงอีกนะ แต่ก็ลงอีกแหละ ยังจะมีหน้ามาว่ายอีกเนาะ ทำความสะอาดให้โลกนี้หน่อย โอ้ไข่ไก่ มาหน่อย ได้ไก่ซะงั้นเลย อ้าวเราอยู่ไหนนะ มาชาร์ป อ๋อน้องดูอะไรนู่นใช่ไหม
นะ
ไอที่ว่ามันไออะไร
ทันทีระเบิด
มันเทียนที่ ใช่มันเคยเลยแหละ
มัน
ใช่ ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ผมคุยกับน้องนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะตกแต่ง
นี่ เดี๋ยวพี่ค่อยมาดูนะครับว่ามันเท่หรือเปล่า
ยึบเยอะ ผมเห็นแล้วครับผมเคยดูแล้วครับ บ้านแม่มดซะงั้นเลย
อันคือลูกแม่มด
ไม่ใช่ไหมอ่ะบางทีมันก็อาจจะเป็น
อันนั้นคือ
ผมว่าเดี๋ยวผมมานะครับ
อันคือปาร์คิวเลอร์นะฮะ
ทำไมผมไม่ทำความขึ้นให้ดีๆวะเนี่ยต้องมาขึ้นลำบากยากเย็นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมว่าผมจะทำอะไร
ไป ผมไปก่อนนะครับเพราะว่า มันปากน้องนะครับ
เฮ้ยน้องอยู่ตรงนี้ก่อนตา อย่าเพิ่งไปวะนะ มาอยู่นี่นะอ๋อคลิปปาร์คคิลเลอร์ลงใหม่ล่าสุดใช่ไหม
ใช่ครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แต่ว่า ตัวสับน้องอาจจะใหญ่นิดนึงนะ ก็คือ iPad นะครับใหญ่ใหญ่นิดนึง
โอเคครับแล้วผมก็จะทำอะไรแล้วเขาเรียก อะไรแล้วนะไอ้ที่ว่ามัน ไอที่ว่ามันอะไรแล้วนะ ใช่ครับ อะไรนะ blast furnace ใช่ครับ blast furnace ใช่ครับได้ smooth stone มาแล้ว งั้นเราก็จะขุดมาถึง8บวก8เท่ากับเท่าไหร่16ใช่ไหมโอเค อ้อยน้องผมอ้อร้อจังนะ
น้องดารินนี่แหละ
ยักคอ พยักหน้าเจ้าหน้าที่จ้างหลังเมื่อคุณพร้อมไปคว้าใจ
จุดปุ๊บระเบิดปั๊บเลยนะฮะ ดูดิปุ๊บ มันสุดยอดจริงซึ่งปกติเนี่ย TNT เนี่ยมันจะต้องรอนะครับผมในการระเบิดแต่เนี่ยผมกดจุดปุ๊บมันระเบิดเลยอ่ะด้วยโอ้โห โคตรสุดยอดเลยครับผมโอเคมาผมจะลองแบบว่าขุดแบบยัดไส้ดูดีกว่า
เอ้าอีน้องทำไมหน้า
หรือเปล่านะครับ
ย้ายพี่เห็นนะ ถ้าพี่เห็นแกตายแน่
ประมาณนี้โอเค3 2 1จุด เฮ้ยมันจุดแบบ มันได้ไม่หมดอ่ะมาผมจะลงไปเรื่อยๆครับผมปุ๊บ <laughs> เด้งฮะเด้ง ต่อ คือมันไม่ยอมระเบิดหมดอ่ะมันระเบิดทีเดียวอ่ะปุ๊บ โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงพื้นครับ เนี่ยปึ๊บ โอ้
เอ้ยพี่บอกว่าอย่าเล่นไงยังไปเดินเก็บมาอีกเฮ้ย
ต่อไปคือดริลครับผมเป็นลูกเหมือนสว่านนะฮะ ก็คือแบบน่าเป็น TNT ขุดเจาะนั่นเองนะครับ นี่อุ้ยกระเด็นผมนี่กระเด็นเลยฮะโอ้ยนี่มันเจาะเหมือนว่าเป็นเครื่องเจาะเป็นหลุมเจาะแล้วผมมาเดี๋ยวเรามาเจาะตรงภูเขาด้วยครับนี่เจาะหลุมภูเขาตรงนี้นะครับผมมาจัดไปเอาเดียวก่อนนะฮะ ปั๊บอุ้ย ได้นะฮะอุ้ยมันเจาะเป็นอุโมงค์โอ้เฮ้ยเราขุดเจอลาวาด้วยนะครับผมนี่แล้วก็เจอเป็นเหมืองนะฮะอุ้ยสุดยอดครับผมเราเจอแหล่งเหมืองที่ดีซะแล้วเดี๋ยวผมลองวางเป็นแบบ9บล็อกดีกว่าแบบเนี้ย เฮ้ย เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะ1 2 3นี่มาผมจะลองแบบนี้ดูว่ามันจะเป็นยังไงกันนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เป็นแบบว่าหลุมขนาดยักษ์เลยผมจังหวะนี้แล้วก็มีน้ำนะครับทะลักลงมา
เล่นอีกแล้วนะ ก็ชาร์จเรียบร้อยแล้วนี่ โอเคครับ
ลองดูครับผม
เอออย่าตกนะเยี่ยม
เรียบเลยอ่ะพื้นเรียบ
เฮ้ย
เลยคือมันไม่ได้เรียบมันเรียบเลยอ่ะโอเค
ตรงนั้นมีถ้ำอ่ะ
คือนูคะหรือว่า
ผมเห็นตั้งแต่ผมสปาวอิงนะ ไปดูกันดีกว่า แต่ที่รู้อาหารผมเนี่ย
เราจุดดูปุ๊บปุ๊บ อุ้ยอุ้ย เลยฮะจังหวะนี้ โอ้ไม่นะ ไม่นะคอมผม
อีน้องสนใจแต่ความโอโร
มันขนาดนี้วะเนี่ย แต่ว่ามันต้องเละมากๆเลยฮะ
ผมว่าแบบนี้มันแปลกๆฮะ
โอ้ ก็ว่าอยู่ทำไมมันแหลกขนาดนี้โอเคฮะตอนนี้ระเบิดเสร็จเรียบร้อยครับผมโอ้คือเมื่อกี้มันไหลมาเป็นแถบๆแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผม
งั้นไหนๆก็มาแล้ว ขอตัดไม้ไทก้าก่อน
หลุมใหญ่มากๆเลยนะฮะ อะไรมันจะขนาดนี้วะเนี่ยส่วนเราที่เป็นระเบิดนิวเคลียร์นะฮะแรงจัดๆโหดูดิป่าเละเลยครับผมเป็นหลุมขนาดใหญ่มากๆนะฮะมาต่อไปนี้ Meteor ครับผมเป็นแบบว่าดาวตกนะอุกกาบาตดาวตกอะไรมานั่นแหละ อุ้ยโอ้ระเบิดแล้วฮะเมื่อกี้ผมแหงนมองผมนึกว่าจะมีดาวตกลงมาอ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อมันเป็นระเบิดอย่างนี้นะครับผมเอ้ยทำไมมันเหมือนมันมีแบบเป็นแท่งสี่เหลี่ยมอย่างนี้เดี๋ยวเราลองดูใหม่ดีกว่าครับเอาเป็นตรงนี้ก็ได้มาปุ๊บจัดไป นี่ครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมคือผมรู้สึกเนี่ยมันเหมือนมันเป็นสี่เหลี่ยมเอ้ยไม่ใช่ดิมันเป็นเหมือนแบบรูปบวกอะเห็นปะมันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นแท่งเงี้ยประมาณนั้นผมแล้วรอบๆนี่คือแบบว่าอุ้ยเละอยู่นะฮะเนี่ยอุ้ยต่อไปอะไรอะ มันเป็นรูปเหมือนแบบเหมือนบล็อกเห็ดเลยแต่ไม่น่าใช่นะครับผมมาจะลองจุดดูอุ้ยโอ้ ผมลองดีกว่าผมเห็นมันมีคำว่า
ลงอีกแล้ว
chain อ่ะมันเหมือนแบบเป็น อุ้ย โอ้ เป็นอย่างที่ผมคิดแล้วมันเป็นเหมือนแบบเป็น โซ่นะครับผมคือแบบว่าเราต่อไปยาวๆแค่พอเราจุดทีมันจะระเบิดทีเดียวเลยอ่ะปุ๊บ อุ้ยก็โก้อยู่นะเนี่ยเฮ้ยผมว่าผมจะลองดูฮะ นี่ผมจะต่อแบบไปอย่างเงี้ยผม
ใช่
ต่อรัวๆฮะต่อรัวๆลองประมาณนี้ดิลองจุดดูว่าผม3 2 1ปุ๊บ เฮ้ยโคตรเท่อะเนี่ย คือแบบว่าวางไว้เยอะๆอ่ะแล้วเราจุดทีเดียวระเบิดหมดเลยอ่ะโคตรเท่ครับผมโอเคต่อไปคือ Day TNT นะฮะซึ่งมันก็คือ เวลากลางวันอย่างเงี้ยคือแบบว่าจุดปุ๊บมันเป็นตอนเช้าเหรอครับ อุ้ย โหใช่เลยฮะ เมื่อกี้พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้พอจุดปุ๊บมันหายไปอยู่นี่อ๋อแบบไปเป็นตอนเช้าเลยนะฮะนี่ไง
มีไก่อะไรให้กินไหม
TNT อันต่อไปก็คือ Night TNT ครับผมเอามาเมื่อกี้มี Day TNT อันนี้ก็ Night TNT ฮะ TNT แบบจุดปุ๊บเป็นตอนกลางคืน นี่ไงโหใช่เลยนะครับผม
ผมคิดออกแล้ว
นี่เราจะเอามันกลับมาฮะเอาตอนเช้ากลับมาจุดเลย นี่กลายเป็นตอนเช้าผม สุดยอดไปเลยนะฮะโอเคตอนนี้ Sphere TNT นะครับหรือว่าแบบว่าเป็นทรงกลมนะครับผมลองจุดดูนะฮะ นี่อุ้ยระเบิดอย่างรวดเร็วเลยครับผมนี่กลายเป็นทรงกลมอย่างนี้นะครับนี่เดี๋ยวลองตรงนี้ด้วยปึ๊บลองประมาณนี้สิมันจะเป็นยังไงโอ เคจัดไปครับผม ว้าว แกตกเลยฮะนี่มันก็จะเป็นแบบว่าดูกลมๆหน่อยนะฮะผมหลุม อันนี้ สีสันมันดูแบบว่าแปลกๆดีฮะ
เดี๋ยวนะครับผมไปจัดการขึ้นมาเลย
ลองจุดดู นะฮะลูกไฟน่าจะโหดอยู่ อ๋อเป็นระเบิดไฟนั่นเองนะครับนี่จุดตรงป่านะครับผมกลายเป็นไฟป่าพอดีเลยนะฮะ นี่จัดไปครับผม เรียบร้อยนะฮะระเบิดไฟเราโอ้เป็นแนวยาวเลยอะ โคตรโหดครับผมโอเคฮะอันนี้คือ chunk TNT นะครับผม chunk ก็คือพื้นที่16 คูณ 16นะฮะ อู้ อู้เดี๋ยวนะ
กลับบ้านทางไหนแล้วงั้น
เดี๋ยวก่อน
มาสักไกลเลย
คืออย่างนี้เลยเหรอฮะโอ้โหคือก็ว่าทำไมมันแหลกคือตอนนี้มันกลายเป็นแบบ เป็นภูเขาเลยอะเป็นแท่ง แล้วมันก็ชอบระเบิดด้วยนะ
หรือว่าทางเนี้ย
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยกลายเป็นตึกยักษ์อะของ TNT อะโอ้โหดูสภาพมาดูสภาพ โอ้โห โอ้โห
นี่ตรงนี้
เร็ว
นี่ครับดู
เร็วเร็ว
นี่ยักษ์ที
ไม่นะ
ทางนี้ไหมทางนี้ไหมทางนี้ไหมทางไหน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 โอ้โหไม่ใช่ทางนี้ครับทุกคน งั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเหมือนเดิมครับทุกคน
มันน่าจะใกล้แล้วนะครับผมใกล้หมดแล้วหรือเปล่าเฮ้ยไม่ดิมันมีข้างใต้อีกนี่หว่าใช่ปะ ใช่เลยโอ้โห สุดยอดนะฮะ เดี๋ยวโอ้อะไรเนี่ย
โอเคครับทุกคนแล้วผมก็หาอาหารเจอกลางทางด้วยนะครับ นั่นก็คือเนื้อสัตว์ดิบๆ
มาจากอะไรนะ ย่อมาจากอะไรนะไฮโดรเจนหรือเปล่า
Pencil รุ่นที่ 2 เป็นดินสอที่รองรับแรงกด
นะครับ
4,096 ระดับ และก็รองรับการ overclock เพื่อเกิดความสะดวกการใช้งานเวลาที่เราขีดเขียน
โคตรใหญ่อะ ระเบิดยักษ์อะ
ทางโฆษณา
แต่ขอโทษนะฮะไอ้นี่ก็เอาเรื่อง
ก็ทุกคนอาจจะเห็นเสียงบางอย่างเข้ามารบกวนในช่อง YouTube ของเรานะครับ ซึ่ง ด้วยความเคารพนะครับผมก็ขอกราบขอโทษด้วยนะครับเพราะน้องผมมันกวนมากครับ อัดคลิปทีไรกวนทุกทีครับจึงทำให้ผมไม่ได้ลง YouTube มาเป็นสัปดาห์เลยครับ แต่นั่นไม่ใช่สาเหตุครับ ผมอัดเวลาว่างๆครับแล้วก็ น้องมันชอบกวนแต่พอเวลาแม่ผมอยู่นั่นนะผมไม่ว่างผมว่าแม่ผมต้องทำ YouTube แต่ก็ไม่ ช่วยไปตามช่องผมหน่อยนะครับ หาเตียงไม่ได้แล้วก็ happy ending กันไม่ได้สินะ ซึ่งเราก็หาอะไรก็ไม่เจอนะครับ ซึ่งเราก็หาอะไรยังไม่เจอทีนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับแหมคลิปนี้น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับผมก็ขอกราบปิดคลิปเป็นแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้าครับบ๊ายบาย